ยามเฮาไปซื้อลำ บอกมันพันธุ์นั่นพันธุ์นี้ มันอีหยัง บ่มาปลูก มีแต่กินกระชายนี่ ก็บ่บอกว่ากระชายต้น กระชายต้น เบิ่งหัว ผู้อ่าน ปานนี้เอารถไถมายกกระชายต้นอยู่ มื้อนี้เฮ็ดไฮ่ เอ้ย ปีนี้เฮ็ดไฮ่แบบสำบาย เอารถไถยกไป แล้วก็ไปขุดนี่ ไปถ่าถ่ายตอนเขาเจ้าไถ
เด้ ตั้งไว้แล้ว เดี๋ยวเขาก็ไปถ่าย เดี๋ยวก็เห็น ตัด
เอาฟันหัวกระชายต่อไป
ฟันกระชายถ่าเด้อ เหยียบตอเด้อลูกเอ้ย มาบ่นี่